สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันที่ สิบแปด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมรับฟังแนวทางวันนี้นะคะ สาวออนก็มีคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะพี่น้องให้เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขเนาะ ก่อนจะไปรับชมวันนี้นะคะ เราก็มาสรุปผลที่สาวออนได้ให้ไปก่อนเนาะ ผลฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่น้องของวันที่ สิบเจ็ด เนาะสำหรับผลออก พิเศษนะคะก็จะเป็น สามห้าสอง นะคะพี่น้องตัวนี้ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ตัวนี้หลุดไปเนาะ ก็มาเข้าตัวนี้นะคะพี่น้อง อ๋อพี่น้องเดี๋ยวสรุปตัวนี้ก่อนเนาะ สำหรับผลออก สามห้าสอง นะคะพี่น้อง ตัวเด่นนะคะเข้านะคะแล้วก็ตัวเด่นเข้าสองกับห้านะคะพี่น้องยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครรูดวิ่งเนาะแต่ถ้าสายเจาะก็หลุดไปนะคะตัวนี้สะโอนให้รูดเก้าเนาะ แต่ตัวเด่นก็มานะคะ สำหรับ ล่างออกเก้าสี่พี่น้อง สำหรับเก้าสี่ก็มา ตรงๆนะคะยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะใครเอาไปเป็นแนวทางเนาะ เก้าสี่ มาตรงๆนะคะ ตัวเด่นก็มา ตัวฟันก็มานะคะพี่น้อง สาวออนให้เด่นเก้า ฟันเก้าวิ่งรูดเก้านะคะยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะยินดีเนาะสำหรับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี บอกว่าได้เก้าสี่เนาะยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เอาไปเป็นแนวทางก็มาตามต่อของวันนี้เนาะ แล้วก็ปกติออกหนึ่งหกสองพี่น้อง ตัวเด่นที่สาวออนให้ไปก็มาอีกแล้วนะคะสองเนาะ แต่เลขบนก็หลุดไปนะคะหกสองไม่มีเนาะ แล้วก็ตัวเด่นก็เข้าอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่สาวออนให้เด่นห้าก็มาเจ็ดห้าเนาะแต่ตัวเจาะไม่มีนะคะหลุดเข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะ ส่วน ปกติเออ วี ไอ พี เนาะเจ็ดหนึ่งหกพี่น้องเจ็ดหนึ่งหกตัวนี้ก็หลุดไปนะคะแล้วก็หกศูนย์ ก็หลุดไปสรุปเข้าแค่เก้าสี่นะคะสายรูดสายวิ่งเนาะถ้าใครรูดวิ่งก็ได้ไปนะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันนี้กันเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมาตามต่อนะคะ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะเม็ดเดียว สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะพี่น้องตัวเด่นเนาะขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้สาวออนชอบ หนึ่งแล้วก็ หก ตัวนี้ก็ชอบนะคะพี่น้องเจ็ด ตัวเด่นนะคะสายรูดสายวิ่งเนาะถ้าใครชอบก็สามารถจับไปพิจารณาได้นะคะแต่ตัวฟันสาวออนฟันให้ ฟันหนึ่งนะคะ วิ่งรูดหนึ่งนะคะเม็ดเดียววันนี้ สำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะใครชอบก็ตามนะคะพี่น้องสาวโอนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ แต่ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะ กันลืมพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ยังชอบหนึ่งอยู่นะคะพี่น้องใครชอบเอ่อเหมือนกับสาวออนบ้างเนาะมีไหมเนาะ สาวออนชอบหลักหนึ่งนะคะวันนี้ สำหรับตัวที่จะเน้นให้เนาะ แนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียว ตัวที่จะเน้นให้นะคะวันนี้ชอบมากเลยเด้อพี่น้องนี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งสามนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่นะคะพี่น้องถ้าใครชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้เนาะ สำหรับแนวทางสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะไม่เอ่อถ้าใครไม่ชอบตัวที่สาวโอนรูดให้เนาะก็สามารถก็สามารถเอาตัวอื่นนะคะที่สาวโอนเด่นให้ไปรูดไปวิ่งได้นะคะพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ตัวเด่นนะคะมาหมดเลยเนาะเด่นเด่นเก้าเด่นสองเด่นห้านะคะมาหมดเลยนะคะพี่น้อง สำหรับใครชอบรูดชอบวิ่งเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสาวโอนก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะอย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ